ท่านสมาชิกทรูวิชั่นนะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลเมืองไทยลีกหรือว่าไทยลีกสองนะครับพาคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามีนบุรีครับ ซ้ายครับตักตักเข้ามาแล้วลิมาโอ้เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับเอาจนได้ครับบางกอก เอฟ ซี ขึ้นนำแล้วครับจากลิมานาทีที่ยี่สิบ
ประตูที่เจ็ดของเขาในฤดูกาลนี้ครับคาร์ลอส ลิมาโอ้โหจังหวะนี้มงสะบัดเข้าเสาแรกเลยครับ เอาละครับประตูแรกของเกมมาแล้วครับเป็นเจ้าถิ่นนะครับบางกอก เอฟซี ที่ได้ประตูขึ้นนำ เตะมุมมาโอ้โหคนเดียวเลยครับแม่ โอ้ จังหวะ เปิดของธนนัทนะครับ ซ้ายมาแล้ว พุ่งมงเสาแรกครับมงแรงด้วยครับ
ไม่ฝังอ่าแต่ผู้ตัดสินสุดท้ายเป่าจบเกมเลยครับ เออเป็นสามคะแนนของบางกอกครับที่เปิดบ้านเฉือนชนะพัทยายูไนเต็ดไปหนึ่งต่อศูนย์ครับ